เลยวะ หาที่เล่นเลยอย่า โอ้โหเองก็มาอยู่ติดพี่ขนาดนี้ หามุมเล่นหามุมเล่น เห็นไหมได้ยินไหมจุบจุบจุบตะเกีย
เฮ้ย หน้าเราหน้าเรา
ดักหลักกัน ปากล่อออกมาด้วย
เฮ้ยเฮ้ยเบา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  เงียบไว้เงียบไว้เงียบไว้ ใครวิ่งวะอืมเออมึงไปเลย
ไม่มีใครอยู่หลังผมสักคนเลย
เอง
เดี๋ยวผมก็เถิบมุมก่อน
ต้อง ต้องมันอยู่ข้างหน้าเนาะจะให้ไปไปอยู่ดูข้างหลังเหรอ เองต้องดูข้างหลังแล้วจังหวะนั้นน่ะ
เฮ้ยเอ้ย โอ้โหเข้าหัว
โอ้โห เฮ้ย กูยิงมันไม่ตายว่ะ
พี่พี่พี่
อะไรครับน้อง
ผมได้ยินเสียงเท้าไม่รู้จะแคปหรือผม
เหรอ
เออไอตัวแฝงเข้ามา
อุ้ย อุ้ยคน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 อุ้ยไอ้เหี้ยคนอยู่ตรงสนามบิน มันเล็งหัวพี่ฝากเก็บปืนด้วย
พี่อยู่ไหนอ่ะ
นี่ไงนี่ไงปะไปดีกว่าปะ
เนี่ย ได้ของมานิดเดียว
อุ้ยเหมือนมีเสียงมาอีกแล้วเนี่ย แฝงวะน่าจะแฝง แฝงมันเดินแบบแอบแอบมาวะ ใช่ไหมมีอีกเหรอ
ไม่รู้ว่าเดินได้ยินเสียงเท้า
น่าจะมีอีกแหละ เสียงเท้ามาอย่างเงี้ย
แฝงแฝงแฝง
จริงจริงแฝงแฝงมา
ไป เจ็บเจ็บ
อุ้ยเอ้าเอ้าทำไมเองยืนค้างอย่างนั้นล่ะ
ผมตาย
เอ้า มัน ไอ้เหี้ยพี่ไปเห็นพี่ไปเห็นพี่นึกว่าคนอื่นไงที่จริงเป็นเองไง Nope. ปะปะปะ
ผมดักผมรออยู่หน้าประตูแดง
เพื่อนอะ นี่ไงให้เพื่อน เพื่อนเพื่อนกำลังมาให้เพื่อนเข้าไป ให้เพื่อนเข้าไปก่อน
นะ
บอกบอกมัน
เราต้องใช้หนูทดลอง
เออต้องให้เพื่อนไป บอกดิบอกเดินหน้าดิเดินหน้า เดินหน้าเพื่อน เดินหน้า
อยู่หลังมันอยู่หลังมัน
เอออยู่หลังอยู่หลังเพื่อน เอาไปดิ
นี่ ไปดิไปดิอยู่ชูนิ้วโป้งกันเลยไป <laughs> อะไรนะชูนิ้วชูนิ้วอะไร
เข้าใจ เข้าใจไหมเพื่อน ยกย่อง
เฮ้ยเพื่อนไปแล้ว
เออ
เฮ้ยเพื่อนเราเอาเพื่อนว่ะ
เราก็ไม่ใช่ว่าเราไม่ซับนะเราซับ เอ้ย
แต่แค่ต้องมีหนูทดลองไปก่อน
มึงไม่ไปสักทีมึงลีลาจะตายนี่แหละอ้อมไปอ้อมมาอยู่นี่แหละ เนี่ยมันมีเอ้ยมันมีคนฆ่า scav ตายแล้วเนี่ย เนี่ยมันมีคนฆ่า scav แล้วเนี่ย
ตายสองตัวเลยน่าสงสาร
มันน่าจะกลับมาเนาะ อีกว่าไหมเฮ้ยคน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 
เออ ตาย
กูบอกมึงแล้ว เองตายไหม
โอ้แล้ว
ตาย
ตายไม่เหลือ
ตายละออก พี่พี่พี่มีระเบิดสตันอยู่
เอา พี่ พี่พร้อมโยนก็บอกผมด้วยนะไม่ใช่โยนใส่ผม
โยนแล้ว โยนแล้วโยนแล้ว ระวังล่ะอุ้ยรถรถฟ้าตรงรถฟ้า
ไม่โดนไหม
ตรงรถฟ้า เอ้าเองไม่เข้าไปอ่ะพี่ล็อกให้อยู่อ่ะ อุ้ยกูว่าละมีอีกตัว เออ
โดนแต่เกาะ ล้วนๆเลยไม่โดนโดนตัวนิดเดียวเอง
โอ้ยังไม่ตาย
เฮ้ยมันโดนยิง
ข้างหน้าข้างหน้าตรงสี่แยกอ่ะ เดี๋ยวพี่เปิดตู้เซฟหน่อย
นี่ด้านบนด้านบนด้านบน เพิ่งอย่าเพิ่งเปิดอย่าเพิ่งเปิดด้านบนคน
บนไหน บนไหน
ด้านบนน่ะไอ้นั่นน่ะ
เอื้อ
เรียบร้อยเลย
กินเองกินไก่อะไรอ่ะไก่ทอดเหรอ
ไก่ทอดอะพี่
ไก่ทอดอะไรอ่ะ ไก่ทอดหาดใหญ่
ไก่ทอด ใช่แต่ไม่มีกระเทียม
ทอดซื่อๆแต่บ่มีกระเทียม ไปไหนดีเราอะ
ไก่ทอด ชุบแป้งทอดไหม หรือว่าทอดไปแบบ
ทอดทอดเค็มหรือเปล่า
เออ
พี่พี่ได้กินแบบดิบๆเหรอแบบ
เอา
จุ่มจุ่มแป้งแล้วกินเลยอ่ะ
ก็หมายถึงทอด
เข้ามาถึงโอ้ ไปไปกินไก่ไป
มีปืนกลแล้ว
เอา
ปืนกลกับสไน
อุ๊ยอันนี้คน พี่คนด้านบน
ไหนไหนไหน
ด้านบนเหรอ เฮ้ยระเบิดระเบิด
ระเบิดระเบิด
ระเบิดจากไหนวะอ๋อระเบิดจาก อุ้ย
เอ้าหาย
เหมือนหลังเข้าอ่ะ
คนหาย พี่พี่พี่มาพี่มา
หลังเข้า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  กูว่าละ
โอ้ยพี่มันเข้าพี่ได้ไง
อ๋อทางไหนวะ แต่ quest quest เสร็จอยู่ กูว่าละ เย่เห็นไหม
อยู่เข่าด้านหน้า นั่นแหละ
อยู่เขาด้านหน้าเย่ลบ
ตาย
เยี่ยมจริง
กดเสร็จปุ๊บพี่ใส่เลย
ๆมามา
เอา เอามาสักตัวดิ
มาดิใคร อุ้ยกูโดนเคาะ
เฮ้ยอูหลังยิง อูแรง ปืนอะไรวะน่ะ มันคอไม่แม่นในตัวเนี้ยพี่ แต่ถ้าเกิดโดนก็เจ็บอ่ะ พี่มาแล้วพี่แฝงแฝงแฝง แฝงมันยิงพี่ ไอ้แฝงมันยิงพี่ อันนี้ตัวแฝงนะเรียบร้อย
ไม่ไหวอ่ะ
นี่แหละผมโดนไอ้ตัวนี้แหละยิง
อืมจริงมันเก็บกระเป๋าเองมาหมดแล้ว
พี่พกมาไหมอะ
ไม่ได้พกมา พี่บอกว่าพี่ลืม พี่ลืมพกน้ำพกขนม
ส่ง โอกชัวร์
เฮ้ยเกาะ
ไปฟาร์มมาฟาร์มฟาร์มฟาร์ม
เฮ้ยคนคน
อุ้ย อุ้ยกูว่าแล้วคนอยู่ในบ้านกูได้ยินเสียงอยู่ตะเกีย แต่กู
ไอ้เหี้ย
ไม่คิดไง
มาตั้งแต่
กูไม่
ไอ้สัตว์
ตายนะ
กูไม่คิดว่าแม่ง
ตายหรอ
มันอยู่ในบ้านน้องเล่นเล่นก่อนเลย
ไอ้เหี้ยชี้เฉียวมาแม่ง
ไอ้เหี้ยพี่น่าจะบอกว่าเออพี่ได้ยินเสียงคนอยู่ในบ้าน
แปะพี่ไม่ได้วะโอ้พี่คานมาได้ปะ
ได้ได้เหรอไม่ได้นะ มันไกลไป อันนี้ scav scav มี scav ตัวนึง
คาน คานมาได้ ไม่ถึง
มาน้องใกล้จะตายแล้วพี่อ่ะเอื้อ
โอ้แตะไม่ได้
ออกเขาไปนี่ระวังนะเว้ย ช่องเขา
เนี่ยอันตราย
ตรงนี้แหละอันตรายออกไปนี่เกิดเลยนะเนี่ย
เงียบจังวะอันนี้ติดกันอีกวะเนี่ย
อืม
เงียบจังวะเนี่ย
มันเงียบๆเป็นไง
เขาไปเล่นบ้านใหญ่หมดมั้ง
อาวีหรือว่า
อาวีเหรอ พี่ปืนคอดิ
พี่มันนั่งอยู่เขาด้านหน้าเนี่ย
ไหน
ร้อยเก้าสิบนั่นน่ะมันนั่งอยู่บนเขาอะพี่
นั่งอยู่ใครใคร
เออใครโดนยิง
มันมา
อุ้ยไอ้เหี้ยมันไม่ตาย
อืม
อย่าลืมกดไลค์ กดซับ กดกระดิ่งด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ